ครับพามาชมมาดูบรรยากาศภายในงานบุฟเฟ่กินทุเรียนที่จังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ
มังคุด มะม่วงนะครับแตงโมด้านนี้ก็
บุฟเฟ่ในช่วงเทศกาลงานสงกรานต์นะครับบริเวณ
รู้สึกว่า แดงฉ่ำมากเลยนะครับ
ลานกินลมชมวิวถนนคนเดินจังหวัดนครพนมครับมีหมากมังคุดหมากเงาะครับหัวละ
โอ้ตรงนี้
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศเนาะจำกัดในการกินนะครับ
มีมะม่วงนะครับมะม่วง มีส้ม
คนละสี่สิบนาทีพี่น้องครับมีทั้งข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนครับให้เรากินนะครับนี่
มีข้าวเหนียวมะม่วง
บรรยากาศครับบุฟเฟ่ทุเรียนจังหวัดนครพนมครับโอ้มาบัดนี้หมดแล้วพี่น้องเลย โอ้นี่ครับ
น้ำดื่มเรามีด้านด้านหลังนะครับด้านหลัง
อันนี้หมักม่วงครับหมักม่วงหมักม่วงเขานี่หมักม่วงกันนะนี่โอ้งามขนาดนี้ <laughs> โอ้ครับบรรยากาศนี่ครับโอ้โหกินทุเรียนครับพี่พี่
โอ้ตอนนี้กลิ่นกลิ่นกลิ่น
หมดถึงพี่กินถึงยี่สิบโลยัง
กลิ่นทุเรียน
ถึงค่ะถึง
ถึงแซ่บหลายเนาะแซ่บหลายพี่น้องครับนี่หน้าตาทุเรียนนี่พี่น้องนี่
อ่า ตอนนี้ เจ้าที่กำลังเร่งปอกทุเรียนครับตอนนี้ด้านนี้หมดแล้ว
โอ้ครับบรรยากาศนี่
โอ้รู้สึกว่าเป็นเป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นนั่นจริงๆนะที่บัตรนั่งเลยนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะไปแจ้ง ที่บัตรให้นะครับ
จากกระพงเจ็ดลูกยา
ด้านด้านด้านขวา
ครับบรรยากาศพี่น้องครับดีมากกินมาทุเรียนนะนี่
โลนึงนะครับไม่ต่ำกว่า
เออเป็นไงครับแซ่บบอแซ่บบอ อร่อยเนาะหมดกี่โลแล้วครับถึงสิบโลยัง
น้องน้องครับ
เอ อนี่ครับ
หน่อยไหน
บุฟเฟ่ทุเรียนครับหัวละ
สัมพันธ์หน่อย
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทครับงานสงกรานต์นครพนมนะครับพี่น้องครับนี่ที่บริเวณลานกินลมชมวิวถนนคนเดินจังหวัดนครพนมครับมาได้พี่น้องเด้อ โอ้นี่ครับทีมงานนี่ทีมงานนี่ครับ
เดี๋ยวของลูกเก็บ
โอ้ครับบรรยากาศนะครับ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ ผมนั่งนี่ก็ได้ครับนั่งฝั่งนี้ก็ได้อันนี้บ่
ไม่มีบัตร
ไม่ไม่ไม่อันนี้
ของผมมาไหนของผมไหน
ตัวใหญ่นะ
โอเคเลยครับโอเคดีครับป้าหน้าตามาทุเรียนครับเนี่ยขนาดนี้
ซ้ำเรือซ้ำเรือกีบใช่ไหม
โอ้ แม่นแม่นแม่น
บุฟเฟ่ของเรากำลังกิน
โอเค
โอ้ครับ
อย่าง
โอ้
กินอย่าง
ป้าเจ้าเนาะแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บเนาะโอ้ครับบรรยากาศครับนี่ครับที่ทีมงานช่างภาพอิสระสื่อมวลชนนะครับมา
ไปทั่วโลก
จาก
ร่วมมากินมาทุเรียนนะครับพี่น้องครับบุฟเฟ่ทุเรียนนะนะ
โอ้ทุเรียนมาแล้วฮะ
อร่อยแซ่บบ่ครับกินโซ่เลยนะจะคำหนึ่งอร่อยครับกินโซ่จะคำหนึ่งครับ โอ้ยสุดยอดยกโป้น้ำ ผมครับ นี่ครับบรรยากาศมุมกว้างของงานครับ
ตะกร้าผลไม้
งาน กิน
ผลไม้ไปนั่งทานที่โต๊ะ
บุฟเฟ่ทุเรียนนะครับผลไม้เมืองไทยนะนี่ครับมีทั้งหมักเงาะหมัก
ขอให้เต็มอิ่ม
มังคุดทุเรียนหมักม่วง
ใจนะครับโอ้โหวันนี้
ก็มีหมักสับปะรดครับ
ทุกท่านมีความสุขมากเลยครับมองมองแล้ว
กับเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วครับ มี งานมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมาจนถึงสิบห้าเมษายนสองห้าหกสองครับพี่น้องครับ
ทานเสร็จแล้วก็อย่าลืมประชาสัมพันธ์นะครับ
นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ
ด้านหน้าเลยครับตะกร้า อ๋อ
นี่ครับหมากทุเรียนเลยพี่น้องครับนี่
ตะกร้าให้หน่อย
ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเออ
อ๋อคืนตะกร้าเหรอครับ
โอ้ประทาน
อ่าคืนตะกร้าวางไว้ในโต๊ะเลยนะ
ประทานประทาน ถ่ายไม่ทัน เอาไหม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 
ตะกร้าวางบนโต๊ะเลย
กินเลยกินเลยครับกินเลย ไม่กล้ากินนะ
หลายท่านก็สนใจในการปอกทุเรียนนะครับไปยืนชม
โอ้ บรรยากาศครับพี่น้องครับนี่ครับกอมาทุเรียนครับพี่น้องครับ
หรือว่าไปยืนรอรับทุเรียน
กอมาทุเรียนนะนี่
ไปยืนรอรับทุเรียน
หมากทุเรียนครับกอมาทุเรียนอ่อนซ้อนนครพนมมากินบุฟเฟ่ทุเรียนผลไม้ครับพี่น้องครับ งานสงกรานต์นครพนมครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับ
ท่านผอ สนะครับจังหวัดท่านก็
สิบสองถึงสิบห้าเมษายนสองห้าหกสองครับพี่น้องครับ
กำลังจะหยิบ
โอ้เป็นไงหัวหน้าแซ่บบ่ นี่เพิ่นบอกฮะเจ้ากินมันบ่หมดนี่อย่าเมื่อเด้อเพิ่นบอกขนาดนี้
เป็นไงครับคุณพี่โอ้โห
ไม่ได้หายาแก้หอนให้
ยังถือตะกร้ารออยู่
<laughs> มีแนวแก้อยู่หมากมังคุดครับ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้เอาให้เต็มที่ครับ
โอ้นี่ครับบรรยากาศภายในงานครับพี่น้องครับ
ออกไปแล้วก็ช่วยกัน ประชาสัมพันธ์นะครับงานของเรามีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้านะครับ ซึ่งรอบประชาชนทั่วไปนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา
โอ้ครับมีเงาะมีมังคุดครับพี่น้องครับ
คือท่านที่ยังไม่มีบัตรนะครับสามารถมา
มีเงาะมีมังคุดมีหมาก
ซื้อบัตรด้าน
แตงโมครับพี่น้องครับบุฟเฟ่ทุเรียนจังหวัดนครพนมครับนี่ครับ
หน้างานได้นะครับ บัตรเท่าไหร่
สภาพบรรยากาศนะครับนี่ครับมีทั้ง
ต่อท่านใช่ไหม
ข้าวเหนียวครับนี่มาข้าวเหนียวหมากม่วงครับแล้วก็มีช่างภาพคนโลนะครับพี่หนุ่มกินกินหมดกิโลเลยครับ
ต่อต่อท่าน
เพิ่งมาครับ เออ โอ้นี่ครับ นี่ครับช่างภาพครับนี่ครับเนี่ย <laughs> ฉีกยิ้มฉีกทุเรียน โอ้ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นมะม่วงครับนี่ครับข้าวเหนียวมะม่วงนะนี่มีมะม่วงสุกจะมี
ท่านสงสัยนะครับ
ข้าวเหนียวครับแล้วก็มี
สอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ถั่วครับมีถั่ว
เจ้าหน้าที่ให้บริการนะครับสอบถามได้นะครับ
แล้วก็จะมีนี่ครับกะทิครับในการที่ข้าวเหนียวทุเรียนให้เขากินฟรีนะ
สงสัยอะไรก็สอบถามได้
ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงสามารถทานคู่กับมะม่วงหรือทุเรียนก็ได้
โอ้ครับบรรยากาศครับเนาะมาเก็บบรรยากาศ งานบุฟเฟ่ทุเรียนให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่ครับสุดเขตประเทศไทยครับนครพนมนะนี่มี
เริ่มเข้างานก็รับไอศกรีมไปกินเย็นๆก่อนนะครับ
กองมาทุเรียนเลยพี่น้องครับ โอ้ ร้อยไทยเลยครับนี่ร้อยไทยนี่ หลักไทยเป็นได้ครับเสียบ่
รับตะกร้าด้าน
อันไหนอันไหนอันไหนแซ่บกับหมูอันไหนแซ่บกับหมู
ซ้ายด้านขวาได้เลยนะครับตะกร้าผลไม้นะครับ
มาทุเรียนเนาะ
เชิญนะครับ
โอ้ นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับนี่ครับเชฟครับกำลังปอกทุเรียนให้นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานกินมาทุเรียนนะครับนี่ โอ้
มามา อันนี้นี่นี่
โอ้ครับสวยงามมากครับนี่ครับ โอ้ โอ้ดีกว่าทาง โอ้ครับมีนี่พ่อครับนี่ มีนี่ครับแตงไทยครับแคนตาลูปนะนี่
ตอนนี้ก็ ผลไม้เยอะนะครับ
โอ้ไปได้ครับแซ่บบ่แซ่บหลายเนาะ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ทุเรียนของเรามาเป็นแปดตัน
<laughs> นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับทีมงานครับ
เมื่อวานเอาลงไป
โอ้ทุเรียนแปดตันพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้เป็นจุดผ่ามาทุเรียนครับพี่น้องครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับหรือว่าท่านจะกินข้าวเหนียว
จุดผ่ามาทุเรียน โอ้ครับ
ผสมทุเรียนก็ได้นะครับ
นี่ครับเซียนเซียนปอกมาทุเรียนนะนี่
แต่ถ้ากินมะม่วงท่านก็ตักมะม่วงใส่ถ้ากินทุเรียนก็ท่านก็ กัดทุเรียนเข้าไปเลยครับจะได้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนพร้อมกัน
ปลาบนะข้างหน้า เป็นตาแซ่บเนาะกินนะนะ
ครับ กินพร้อมกันไปเลยค้รับ
<laughs> โอ
ถ้าร้อนมากก็กินน้ำพริกนะครับ
โอ้ นี่ครับบรรยากาศครับมาเลาะมาทัวร์ครับเก็บบรรยากาศงาน
แล้วก็มีแตงนะครับ
บุฟเฟ่ต์ทุเรียนที่จังหวัดนครพนมครับพากันกินขนาดเลย
แคนตาลูปนะครับอันนี้ช่วย
โอ้นะ
ระบายความร้อนนะครับ ท่านใดที่
อร่อยแซ่บหลายเนาะ
เตรียมความดันก็ให้ระวังหน่อยนะครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ท่านกวิไลวันใจโสดา รังสรรค์คบิรานนท์หัวหน้าส่วนราชการในผู้มีเกียรตินะครับถือว่าเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มค่าอย่างยิ่งเลยนะครับสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองรอบสื่อมวลชนนะครับผมก็เป็นสื่อมวลชน นะครับผลไม้ทานเข้าไปครับอีกสิบนาทีก็
ครับผมสำหรับท่านที่ได้กินแล้วนะครับผมความรู้สึกเป็นยังไงครับผม อร่อยมากครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับผมทางนี้
นี่ครับหน้าตาของหมากทุเรียนพี่น้องครับนี่ลูกใหญ่มาก
ครับขออนุญาตใช่ไหมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่ คืนบัตรให้กับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ สังเกตที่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 มือจะปั๊มด้วยใช่ไหม ถ้าใครไม่มีปั๊มที่มือนั้นขออนุญาตจ่ายตังค์ด้วยนะครับ สองห้าเก้านะครับ บัตรที่ท่านจะ ใช้ออกด้านโน้นนะครับถ้าใครไม่มีบัตรจ่ายตังค์ด้วยนะครับ ด้านหน้าเราจะไม่ให้ออกนะครับ อันนี้คือกติกาที่เราวางไว้นะครับต้องขออภัยกับ ท่านที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
ปกติเขาถ้าเขาขายเนี่ยมันคิดแล้ว
ไม่มีอะไรครับรับประทานจากจังหวัดมากันกี่คนครับ
ห้าครับ
ห้าคนโอ้สุดยอดแสดงว่ามาเต็มโควต้าเลยนะครับเป็นไงครับ
รักษาสิทธิ์ครับมาแล้ว รู้สึกว่า มีความสุขครับกินอิ่มท้อง